มาครับวันนี้เรามีหมายจะไปจับปูหลังเขื่อน น้ำเริ่มลงแล้วมีคนบอกว่าปูเยอะ ทำกลางคืนทุกทีเลยเราเดี๋ยวเราไปชวนไอ้บีทกันไม่รู้มันทำอะไรอยู่ เฮ้ย จับปูกันปะ หลังเขื่อนหลังเขื่อนหลังเขื่อน
ตอนนี้
เออตอนนี้แหละมีคนบอกมา
ไป
มีไม่มีค่อยว่ากัน
พี่หนึ่งจับปูกันด้วยพี่หนึ่ง
เฮ้ย เสียงอืออืออือนี่จะหลับแล้ว
ไปจับปูกันดีกว่า
ไป กลางวันไม่จับ
ไป โอ้โหเป็นไง ถึงข้างหน้าอย่าเด้อ
ไอ้เหี้ยมาหาปูนี่แต่งตัวกันดูดีสุดแล้วนะ ไม่ใช่ไรแม่ง ไม่รู้ว่าลกเปล่า
เฮ้ยแล้ว ถามจริงเนี่ยเรามาจับปูอะนะ
อืม
อ่าเอาเฮียอะไรมาใส่ปูกันบ้างครับ
อ้าวไอ้เหี้ยกระป๋อง
เออ เออคุณเอาอะไรมาใส่ปูกันบ้างครับ
เฮ้ยใต้เบาะมันมีไอ้เนี่ยนะที่ใส่ของ
อย่างเหี้ยเลย
เราก็หาอะไรใส่แถวนี้ดิ
ไอสัตว์
โอ้โห
มึงว่าหาง่ายเหรอ
เอาปูร้อยเอาปูร้อยเหงือกเลยไอ้สัส
ฮะมึงว่าหาง่ายเหรอ
ผูกมันอะเป็นพวงอะ เฮ้ย
มีถุง
เฮ้ยถุงถุงได้
โอ้ย
พอได้อยู่อ่ะ
อยู่นะนี่นี่ นี่ก็ใส่ได้หลายตัวอยู่นะ
โอ้โหเหี้ย
ใส่หัวไอ้เหี้ยนั่นนะ
ไปครับทุกคน
พร้อม
ไปครับนั้น
เดินเดินไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่ะ
เขาจับกันแบบไหนวะน้ำแค่ไหนวะ
เขาก็เดินเฉยๆนะมั้ง
ไม่มีวี่แววเลยวะ
โอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ก็ตีกูอยู่นี่แหละ แม่งเนี่ย
นี่ไงเรานี่ไงเราปู
เฮ้ยนี่ปูปูปู
เจอเจอนี่ไงไปแล้ว
ไอ้เชิญไอ้เชิญไอ้เชิญปู
ไอ้ฉันไปแล้ว
ปูปูปู
ไอ้เหี้ยเจอแล้วนี่ไงแล้วมัน
เฮ้ยจับ เปล่าเน้นว่า
เฮ้ย มาถุงถุงอยู่ไหน
ไอ้สัตว์ไม่ได้มาอีกที
อืม ข้างนี้
ดูไอ้สัตว์
อืมข้างหน้านี่
อ๋อ
อืม
ยังอีก นี่อยู่นี่
ไอ้เหี้ย
<laughs> กระเป๋าแม่งเยอะไอ้สัตว์เลย มามาแล้วเว้ย
ดีนะมีถุงไอ้สัตว์ มึง
เฮ้ยมาแล้วขวัญกำลังใจ แล้วไอ้เหี้ยเชิญเดินไปมันไม่เจอเหรอวะ
ไอ้ตัวแค่นี้เองอ่ะ ตัวละกิโลอ่ะบอกเลย
น้ำหนักเหรอ
ระยะทาง
โอ้ไอ้สองคนนั้นแม่งก็ มันเดินไม่รอเราเลยเย้ สรุปแม่งได้ปูตัวเดียว เฮ้ยน้อยน้อยน้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่หนึ่งเจอพี่หนึ่งเจอ ไปทางไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไหนไหน
นี่ไง
ดูดิ
มันตายจากนี้ลงมา
ไหน
เห็นไหม
หายไปยัง
นี่ไงนี่
ดูดิถ่าย ถ่ายไม่เห็นหรอกดูดิ จับแล้วถึงจะรู้อะ ไอ้เหี้ยแม่งเนียนเกิน
เจอแล้ว อ่า
โอ้โหไม่แปลกใจทำไมห้ากันไม่เจอ
ไม่ใช่
มันแอบเนียนเว้ย
มันมันแอบเนียนอะ นี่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 
นี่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 
เห็นไหมเห็นไหม
นี่นี่นี่เห็นเห็นเอาดิเอาดิดูดิ
อันนี้เห็น ไหนวะ
มันเข้าเข้าใต้ไม้ไปแล้วเนี่ย
เนี่ย
เออนั่นเดี๋ยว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 พี่หนึ่งอย่าเพิ่งส่องไว้นะส่องไว้
ดูนะ เนี่ยปู
อืม ไหนวะ
นี่ไง เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวรอเฉินรอเฉินให้เฉินมาดู ให้เฉินมาหาปูดิ เนี่ยเฉินปู เห็นปูปะ
โอเคใครจะไม่เห็นวะไอ้เหี้ย
เห็นปะ
ไหนวะ
นี่ไง
โอ้พระเจ้า แล้วกูจะหาเจอเลยนะ
ไอ้เหี้ย แม่งแอบขั้นเทพอ่ะโอ้โห
เป็นไงเฉิน
ไม่ต้องหาแล้วมั่งกูเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ยมึงห้าตอนมันเดินดิตอนมันเดินกูก็เห็น เกือบยี่สิบตัวแล้วครับ
ปูล่ะ
ยุงกัดอะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันฝั่งตัวเนี่ยฝั่งตัวลงวันนี้นะ พอมันเห็นเรามันก็จะวิ่งมุด เดินแรงปุ๊บมันน่าจะหลบว่ะ
กูนึกว่าจะจับใส่ถุงรัวๆรัวๆเหมือนกัน
อะไรวะ
เทน้ำออกบูธรัวๆเนี่ยไอ้สัตว์
สงสัยต้องย้ายแมปว่ะ
อืมเราเดินงี้นี่เราจะโดนกัดไม่คุ้มกันเลยนะเนี่ย
ไม่คุ้มพอว่ากูเนี่ยโล่งแล้วไอ้เหี้ยเดินรอๆกูด้วย
นึกว่าจะมีเป็นร้อย
โอ้โหที่ไหนได้เป็นพันครับ
แรงที่บินเนี่ยไอ้สัส
มันยังไม่จบเท่านี้เราต้องเปลี่ยนแมปก่อน
Okay.
มอนมันน้อยไปมันไม่พอฟาร์มอย่างเราหรอก แค่สามตัวไอ้เหี้ยจะไปแดกอะไรล่ะ ฮะ แมงดาแมงดาครับทุกคน
ไง
เฮ้ยมีเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้แม่งแร item
ต้องลองหาดู
ว่าไอ้ปูอีกนะ
ง่ายง่ายท้องง่ายท้องมา
นี่ฮะ ว้าวไม่ได้
มันบินเหรอ
อือฮึไม่ใช่บินอย่างเดียว
มันกัดเหรอ
มันต่อย น่าจะ
ปูก็ว่าหายากแล้วจะหาแมงดากันอีก
ไอ้ที่แหละ เอาแล้วครับ แบ่งๆกันไอ้เหี้ยไปแล้ว
จะแดกงูเหรอ
ไอ้นี่มันปลาไหล ไหลเหี้ยเลยนะ
ว่าไงเฉิน
เปลี่ยนแมป แมปบ้านอะ
ไอ้
ไปเติมเลือดก่อน
<laughs> กระบอก ใช่อะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยจับปูอะแต่รอบที่แล้วนี่ ได้มาสี่ห้าตัวเองไม่พอแดก อร่อยด้วยนะ
ไปดิโคตรอร่อย
เออกูกูซัดคนเดียวก็สามตัวแล้วอะ
บอกเลย ไอ้คนจับไม่ได้แดกเลย
<laughs> ไม่มีใครสนใจอะกูต้มแม่งเลย
ดีนะกูมาทันนะได้ตัวไงอร่อยอร่อย
เออ จับปูอะพี่มา ไปอะ
โอ้โอ้โอ้
ใส่เกียร์
ใส่เกียร์เสียใจ
ไอสัตว์อันนั้นใส่เกียร์
<laughs> ไปพร้อมแล้ว ว่าไง
พร้อมดิ
Okay.
พร้อมไปจับปูเหรอ
พร้อมเติมน้ำมันเลยไอสัตว์
อ่าดีมากไป พลังงานพร้อม พระอาทิตย์ตกดินครับสวยมาก ต้องรอสองทุ่ม ต้องรอสองทุ่มอ่ะ กว่าจะ ได้จับกัน ไปจับปูกันดีกว่าได้เวลาแล้วมันต้องจับกลางคืนนะโอ้ดูพื้นแม่ง ยังยุบอะ
น่าจะไม่ได้เด็ก มองดูแล้ว
ไม่มีปูสักกระตัว โอ้ยไอเฉินมันเรียกให้เรามาดูปูมันบอกมันเจอปู
จะกลับทันปะวะ
ไหน ไหนวะ
นั่นน่ะหินนั่นน่ะ
Run.
โอ้โห วิ่งไปแล้วล่ะ
โอ้ย ไปน้ำลึกด้วยพี่เรียบร้อย
เฮ้ยนี่ตัวนึงนี่
ไหนไหน
นี่ ตัวเล็กเนี่ย
เอาหมด เอาหมดครับผม พลาดไปหนึ่งแต้มกล้ามใหญ่กล้ามใหญ่จัด พี่
อยากแดก หิว
ผมเดินมาสองวันแล้ว
เดินห้าปูอะ
เดินกลับบ้านเลยเฮียน้ำมันหมด เนี่ยเนี่ยไอพีทไอพีทเนี่ยเนี่ยที่มึงเนี่ย
เฮ้ยนี่นี่นี่
อย่าให้มันลงน้ำอ่ะ
ว่า
จะเหยียบอยู่แล้วไอ้เฮีย
นี่ถ้ามึงไม่เห็นนี่กูก็เหยียบนะ
เดินขากลับได้อีกรอบนะ
ฮะ ฮะได้เลยอุ้ยเหี้ย <laughs> ใส่กระป๋องเถอะ ไปเดี๋ยวไปดูที่ใหม่กัน ไม่ใช่มีคนโดนน้ำทิ่มไปแล้ว เฮ้ยเหี้ยวัวมันเดินตามมา
กูหล่อนด้วยไอ้สัส วัวกลับ
ไปย้ายไปฝั่งนู้นกันดีกว่า แดกกันคนละค่าแล้วกันนะ แดกปูกันคนละค่าแล้วกัน
อะไรวะ
ไปดูที่เขาเขาหาอะไรเนี่ยหาอะไรกันครับเนี่ย
หอยทากค่ะ
มันมันเป็นไงอะไหนไหนไหนอ๋อไอหอยโข่งนี่
ถ้าอันใหญ่นี่กินอร่อยนะ
เยอะไหมแถวนี้เยอะไหมแถวนี้เยอะไหมครับ
Okay.
ทำไมมาหาอะไรอ่ะ
หาปูครับ เดี๋ยวเราไปแย่งกินในตัวเดียวกันดีกว่า <laughs> ไอ้ซ่า
ไอ้สัตว์มาตั้งไกล ไม่อยากจะโชว์หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว นึกว่าจะเยอะตัวเดียวตัวเดียวแย่งกันแดก เฮ้ยสองตัว
คลิปนี้ไม่ค่อยจะมีอะไร ไม่ใช่ค่อยจะมีอะไรนะ
ไม่มีเหี้ย
มันไม่มีเหี้ยอะไรเลยปู หลุดไปตัวหนึ่งเกือบได้สามตัวนะ รอบที่แล้วสี่ห้าตัว
อ่า
ทำเหมือนมืออาชีพอ่ะจะเอาครึ่งกระป๋องไอ้สัส
อ่ะ <laughs>
ก็มี fail fail กันบ้างเราก็ไม่ใช่มืออาชีพนะวิถีชีวิตเราก็หาอาหารกินกัน
อืม อืม
เออ
เก็บกินปูก่อนดีกว่า
โอเคโอเค
ถึงบ้านกันแล้วแดกปูกันดีกว่าเว้ย
คนละขา
อ้าวเฮ้ยแล้วเมื่อกี้ไปไหนมา
เฟิร์นไปไปถึงตรงร้านไอ้เตยอ่ะแล้วกูโทรหาใครไม่มีใครรับเลยอ่ะ
ฮะฮะ
เราจะทอดไข่กิน ไปจับปูแล้วกลับมาทอดไข่กินกัน
ปูเราใกล้สุกแล้ว
ขั้นตอนแรกเราต้องซอยข่า ผมก็ไม่รู้หรอกวิธีที่ถูกต้องทำไง เสร็จแล้วเราก็เอาฝาหน้า
เขาเรียกจับปิ้ง
อื้อหือ
อุ้ย ดูดูมันปู อืม
อื้อหือ ขมจัดไอ้สัตว์
ทำไมมันขมวะ
<laughs> ไม่รู้ อื้อหือ
อื ม ดูดูดู เฮียทำไมได้มาแค่ตัวเดียววะเนี่ย
เหลือเหลืองๆให้มึงแล้วกัน มันปูล้วนๆ
อืม
เหมือนเห็นอร่อยมากเถอะ
อื้อหือ
กูให้มึงตรงนั้นนะ จัดเลย ทีเด็ด
โคตรอร่อย อร่อยกว่าปูทะเลอ่ะอ่ะอันนี้กูให้มึงเลย
อื้อหือขอบใจว่ะ
กินไก่ไหม
จัดเลยตอนนั้นนะ
อ่า
ว้า
อื้อหือ
โอ้ย
มันค่ะมัน
มันปูอะ
สุดยอดมากอื้อหือ
เอาโทรศัพท์มาดิลูก แม่โทรศัพท์เอาโทรศัพท์โทรศัพท์พ่อมาดิ
อย่างฟินอะ
จะชวนเข้าเอง
ทำเหมือนมีเยอะอะจะได้เยอะ
ได้กินกี่ตัวครับ กินเป็นสิบ
ลืม
กินตัวปูอะเปล่ากินข่าเนี่ย
เฮ้ยบิ๊ก ขี่มันก็ออก
หืม โคตรหวานโคตรมัน จริง หมดแล้ว
เจอกันคลิปหน้าฝากติดตามด้วย
จริง
กดไลค์กดแชร์
อืมฝาก
กด subscribe
กูพูดบ้างดิไอ้เหี้ยกูก็จะพูดเนี่ย